คุณผู้ชมค่ะไปตามความคืบหน้าเรื่องคดีนี้กันหน่อยนะคะคือเป็นเรื่องของสาวหล่อที่ไปขโมยรถนะคะไปขับรถของผู้เสียหายก็คือรถยนต์ Honda HR-V สีดำป้ายแดงนะคะแล้วก็ขับออกจากห้างเดอะสตรีทรัชดาค่ะโอ้โหเวลากลางวันแสกๆเนี่ยขับชนนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงเหล็กไม่ว่าจะเป็นสิ่งกีดกั้นต่างๆแล้วก็รปภ.เนี่ยยืนอยู่บริเวณนั้นเยอะทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้เวลานานกว่า
ครับ
8 ชั่วโมงนะกว่าจะไปรวบตัวเธอได้นะคะที่บริเวณซอยนาคนิวาส 16 ทีนี้ล่าสุดค่ะมีการประชุมคดีเรื่องนี้กันนะคะโดยทางพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจค่ะผู้กำกับสน.ห้วยขวางมีการประชุมคดีนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเคยมีการรักษาตัวในเรื่องของอาการป่วยจิตมาประมาณ 2-3 ปีแล้วส่วนตัวเธอเองเนี่ยนะคะยังให้การภาคเศษตลอดเลยแล้วก็บอกว่ามีคนสั่งนะคะให้เธอเนี่ยไปขับรถออกมานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะก็เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหเห็นตอนที่ขับรถออกมาแล้วเนี่ยใจหายทีเดียวนะเพราะว่าเขาขับชนแบบไม่ไว้หน้าอะไรทั้งนั้นเลยอะสำหรับคดีนี้นะคะที่สน.ห้วยขวางค่ะพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับสน.ห้วยขวางนะคะท่านเปิดเผยภายหลังการเข้าร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าคดีค่ะว่าหลังจากที่มีการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้พร้อมกับรถของกลางนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คุมตัวมาที่สน.ห้วยขวาง
ครับ ฮะ
แล้วก็ดำเนินการสอบปากคำในขั้นต้นนะคะผู้ต้องหาเนี่ยให้การภาคเศษอ้างว่ามีคนสั่งให้มาขับรถออกไปนะคะทีนี้ค่ะจากการสอบปากคำผู้ต้องหาเองเนี่ยนะคะเขาก็พูดคุยสื่อสารโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ได้อย่างปกติแต่ขณะเดียวกันค่ะ ได้รับข้อมูลจากทางครอบครัวเนี่ยนะคะว่าผู้ต้องหาเนี่ยเคยได้รับการรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วค่ะหลังจากที่เริ่มมีอาการผิดปกติซึ่งเธอเนี่ยมักจะชอบพูดคนเดียวแล้วก็มีอาการคล้ายกับองค์ลงคือเหมือนกับเจ้าเข้าอ่ะอยู่เดียวคงจะสั่นแล้วก็นั่งพูดคนเดียวอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แล้วก็มักจะมีอาการมากขึ้นเวลาที่ถูกคนขัดใจเนี่ยนะคะทีนี้ค่ะทางด้านพันตำรวจเอกประสบโชคนะคะท่านบอกว่าได้สอบปากคำพยานผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วทั้งหมด 7 ปากด้วยกันนะคะก็คือผู้เสียหายเจ้าของรถแฟนเจ้าของรถผู้รับมอบอำนาจจากศูนย์การค้าที่ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่รปภ.ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะโดยวันนี้ก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกนะคะซึ่งจะเป็นการสอบปากคำของครอบครัวผู้ก่อเหตุเองด้วยส่วนอาการป่วยทางจิตนั้นนะคะก็ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ขอดูเอกสารจากทางครอบครัวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งอำนาจการควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีประมาณ 48 ชั่วโมงนะทางพนักงานสอบสวนจะตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเฉพาะอาการป่วยซึ่งหากไม่มั่นใจนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถดำเนินการส่งผู้ต้องหาให้แพทย์ประเมินอาการทางจิต แล้วหากยังเห็นว่าสภาวะทางจิตเนี่ยสามารถต่อสู้คดีได้นะคะก็จะส่งตัวดำเนินคดีต่อไปแต่หากไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็คือต้องส่งไปรักษาตัวให้อาการดีขึ้นก่อนแล้วค่อยควบคุมตัวมาดำเนินคดีซึ่งเบื้องต้นนะคะเมื่อคืนวานนี้เนี่ยก็ได้ให้ชุดสืบสวนตรวจสอบประวัติการรับโทษของสาวหล่อรายนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าไม่พบประวัติอาชญากรรมหรือเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาก่อนเบื้องต้นค่ะตำรวจได้ตั้งไว้2ข้อหาด้วยกันลักทรัพย์หรือรับของโจรและทำให้เสียทรัพย์ส่วนกรณีแมวค่ะมีน้องแมวเนี่ยติดไปในรถด้วยนะคะคือรถผู้เสียหายมีน้องแมวด้วยปรากฏว่าน้องแมวเนี่ยก็ยังอยู่ดีนะคะก็ยืนยันว่าปลอดภัยดีแต่อาจจะมีอาการตกใจคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยน้องอ่ะมุดอยู่ใต้เบาะ
ครับ ฮะ
อาจจะผวาและตกใจอยู่ดีๆก็คือขับออกมาแล้วพฤติกรรมของเขาเนี่ยขับแล้วมันมีการชนข้างทางชนสิ่งกีดขวางคิดว่าน่าจะมีเสียงดังแล้วก็มีการสั่นสะเทือนนะน้องก็เลยตกใจ
กับสัญชาตญาณน้องด้วย
ใช่ค่ะก็เลยหนีเข้าไปมุดอยู่ใต้เบาะแบบนี้แต่สุดท้ายยืนยันนะคะว่าน้องแมวเนี่ยปลอดภัยดี
ครับอย่างเมื่อวานนี้ 2 ตุลาคมนะครับทาง The Street รัชดาได้มีการออกหนังสือชี้แจงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ระบุว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้าเนี่ยเข้าไประงับเหตุที่เกิดขึ้นในทันทีอย่างสุดความสามารถแล้วก็ทางศูนย์การค้าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับจัดเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของทางศูนย์การค้าคอยช่วยเหลือเจ้าของรถผู้เสียหายอย่างเต็มที่นะครับคือศูนย์การค้าก็จะมีการเยียวยานะครับในส่วนของเจ้าของรถคันนี้หลังจากนี้อย่างเต็มที่กันต่อไปด้วยแล้วก็ในส่วนของระบบที่จอดรถของแต่ละห้างของแต่ละศูนย์การค้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าวิเคราะห์นะแต่ว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับในแต่ละสถานที่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับนะครับคือพื้นที่ด้วยแล้วก็นโยบายของทางห้างด้วย
อืม เนี่ยอืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม
อย่างเช่นจุดนี้เนี่ยมันเป็นบริเวณลานด้านหน้าของ The Street รัชดา
อา ค่ะ
นี่นะครับผมพยายามสังเกตว่าระบบของเขามันมีไม้กั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็เวลาขับรถเข้าออกเนี่ยจะต้องนะครับรับบัตรหรือไม่อย่างไรนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะต้องมีรับบัตรเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ก็คือเขานะฮะจอดรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องเอาไว้แล้วก็หลังจากนั้นก็คือออกไปเอาบัตรจอดรถในร้านกาแฟซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เขาจอดนะฮะแล้วก็มันเหมือนจอดกลางแดดใช่ไหมครับก็กลัวว่าน้องแมวจะร้อน
อืม อืม อา ค่ะ อา
ก็เลยนี่นะฮะเปิดแอร์แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้นะฮะช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวที่เขาคาดไม่ถึงมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะเราจะลงจากรถอย่างน้อยๆเนี่ยคือดับรถก่อนล็อกรถให้เรียบร้อยและที่สำคัญ เวลาล็อกรถเดี๋ยวนี้ ตัวล็อกเนี่ยคือจะเป็นรีโมทละพอกดรีโมทเนี่ยดึงประตูอีกสักทีหนึ่งก่อนว่ารถเราล็อกหรือยังเพราะเดี๋ยวนี้โจรหรือมิจฉาชีพเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ครั้งนี้เนี่ยดันไปเจอผู้ป่วยจิตเวชเขาบอกว่ามีคนสั่งให้เขาขับรถออกมา
อืม หูแว่ว
แล้ว อาจจะเป็นอย่างนั้นจิตเวชจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบนะแล้วที่สำคัญต้องโอ้โหชื่นชมน้ำใจพี่ๆรปภ.เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นภาพนะพี่หลายคนเลยค่ะออกมากั้นเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเราก็ชนออกมาโอ้โหดีนะที่ไม่ทราบว่าในเหตุการณ์มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าสำหรับพี่รปภ.ที่อยู่ในเหตุการณ์นะก็ต้องชื่นชมด้วยที่ปกป้องทรัพย์สินของลูกค้าน่ะเพื่อไม่ให้หลุดลอดออกไปได้แต่ว่าสู้สาวหล่อรายนี้ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวต้องดูความคืบหน้ากันต่อไปว่าจะไปในทิศทางใดค่ะ
<chuckles> ฮะ
เรื่องรายละเอียดของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงไม่ต้องพูดถึงนะครับคราวนี้เอาเรื่องความคืบหน้าในคดี เมื่อวานนี้หลังจากจับกุมตัวนะครับผู้ก่อเหตุพร้อมรถของกลางก็นำเข้ามาที่สน.ห้วยขวางนะครับแล้วก็ดำเนินการสอบปากคำ นะครับ ในขั้นต้นเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยให้การภาคเศษ นะครับให้การภาคเศษนั่นหมายความว่า รับในข้อเท็จจริงในเรื่องพฤติการการขับรถจากไหนไปไหน นะครับแต่ยังมีบางประเด็นบางเหตุการณ์ที่ ให้การ ว่าอ้างว่านะครับอ้างว่ามีคนให้มาขับรถออกไป นะครับซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยสามารถให้การอย่างไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็บันทึกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้ว่า ในขั้นต้นเนี่ยให้การภาคเศษนะครับเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่หลังเกิดเหตุนะครับก็ได้สอบปากคำพยานผู้เกี่ยวข้องไปแล้วเนี่ยทั้งหมด7ปาก นะครับทั้งหมด7ปากไล่เลียงตั้งแต่เจ้าของรถนะครับแฟนเจ้าของรถ นะครับมาทางผู้รับมอบอำนาจจากศูนย์การค้าซึ่งได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่รปภ.ต่างๆที่อยู่ในเหตุการณ์ นะครับ ในห่วงวันนี้ก็มีการนัดสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีก 2-3 ปาก นะครับตอนนี้ที่สอบอยู่ก็จะเป็นเจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายในช่วงที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนี หรือพยายามฝ่า วงล้อมออกไปนะครับรวมถึงทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุก็ได้นัดหมายไว้วันนี้เพื่อจะรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริง ในส่วนของตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
เขาพูดจารู้เรื่องอะไรไหมครับเวลาตอนเราสอบปากคำเขา
เหมือนคนปกติ
พูดคุยรู้เรื่องครับสื่อสารได้พูดคุยได้โต้ตอบได้แต่อย่างที่บอกครับว่าจากข้อมูลที่ได้รับจากทางครอบครัว หรือคุณแม่หรือพี่สาวเนี่ย แจ้งว่าเคยรับการรักษาอาการทางจิต นะครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ เมื่อสักครู่ก่อนออกมาพบพี่น้องสื่อมวลชนก็คุยกับพี่สาวซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางเข้ามาเนี่ย ก็บอกว่ามีอาการไม่ปกติเนี่ยเริ่มต้นประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับอาการที่ว่าเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยก็พูดคนเดียว หรือบางครั้งก็มีลักษณะเหมือนมีองค์ลงมีเจ้าเข้า นะครับหรือจะมีอาการเหล่านี้เนี่ยมากขึ้นก็หากถูกขัดใจอันนี้คือจากปากคำนะครับของทางครอบครัวซึ่งเราคงต้อง สอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งรวมถึงหลักฐานการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลตามที่ว่าด้วยนะครับไม่มีครับก็ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาถ้า พูดคุยเนี่ยเมื่อกี้ก่อนออกมาก็เข้าไปพูดคุยก็คุยรู้เรื่องครับอยู่ในอาการสงบดี
ถ้าอย่างนี้จะแจ้งข้อกล่าวหาได้จะต้องส่งตัวไปตรวจที่สถาบันนิติเวชก่อนไหมฮะ
ก็อย่างนี้ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตั้งแต่เมื่อคืนในอำนาจการควบคุมก็สามารถควบคุมได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมง ซึ่งในระหว่าง 48 ชั่วโมงนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานในทุกๆด้านโดยเฉพาะ เรื่องอาการทางจิต แล้วก็ประเมินในส่วนของพนักงานสอบสวนก็จะประเมินได้ว่า ถ้ามีสภาวะทางจิตตามที่อ้างจริงเนี่ยก็จะส่งให้แพทย์ ทำการตรวจวินิจฉัยหรือประเมินสภาวะทางจิต รวมถึงให้แพทย์ทำคำวินิจฉัยว่าสามารถต่อสู้ทางคดีได้หรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยแพทย์สามารถดำเนินการในส่วนนี้ได้ไม่เกิน 45 วัน นะครับถ้า 45 วันที่ว่ายังไม่เรียบร้อยยังไม่แล้วเสร็จก็สามารถขยายเวลาได้อีกไม่เกิน 45 วันต้องเรียนอย่างนี้ครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เราแชร์ให้ทราบกันสภาวะทางจิตที่ไม่ปกติมันมีหลายระดับ นะครับมีหลายระดับไม่ได้หมายความว่าการมีอาการทางจิตต้องบ้าแบบไม่รู้เรื่องเท่านั้นงั้นเนี่ยสภาวะทางจิตในแต่ละบุคคลเนี่ยมันจะมีหลายระดับซึ่งรายละเอียดตรงนี้น่าจะต้องเป็นแพทย์ที่จะต้องทำการวินิจฉัย ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปติดต่อที่โรงแรมดังกล่าว แล้วก็อ้างกับเจ้าหน้าที่ที่ตรงประชาสัมพันธ์อ้างว่าเป็นญาติของเจ้าของโรงแรม แล้วก็จะมาเข้าพัก ทางผู้จัดการพอทราบเหตุก็ลงมา สอบถามซักไซ้และเรียงก็คือพูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่สามารถแสดงหลักฐานตามที่อ้างได้สุดท้ายก็ออกจากโรงแรมนั้น แต่โชคดีที่ทางโรงแรมเนี่ยเขาได้ถ่ายรูปถ่ายบัตรประชาชนไว้ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถพิสูจน์ทราบได้ แต่ในขณะที่พิสูจน์ทราบได้นั้นเนี่ย ยังไม่ได้ตัวผู้ก่อเหตุ เพราะเขาอยู่ระหว่างหลบหนีแต่ก็เป็นข้อมูลสำคัญที่เราทราบได้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครแล้วก็สามารถติดต่อกับทางครอบครัวเขาได้นะครับ
ผู้กำกับครับทาง
จุดสุด
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุหรือครอบครัวผู้ก่อเหตุบ้างไหมฮะ
ผู้เสียหายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยืนยันว่าไม่รู้จักกันมาก่อน นะครับ
จุดสุดท้ายที่เราเข้าไปรวบตัวเขาเมื่อคืนเนี่ยฮะเขามีการขัดขืนหรือมีการอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่มีครับอยู่ในการสงบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางฝ่ายสืบสวนเนี่ย ได้รับเบาะแสจากพลเมืองดีที่เห็นรถตรงตามตำหนิรูปพรรณที่เราได้เผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนทุกช่องทางเนี่ยแล้วเขาแจ้งข้อมูลเข้ามา เนื่องจากจุดนั้นเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสน.โชคชัยทางฝ่ายสืบสวนก็ประสานให้ทางตำรวจโชคชัยเข้าไปตรวจสอบก็พบ รถดังกล่าวแล้วก็ผู้ก่อเหตุ เท่าที่ดูก็คืออยู่ในการปกติครับพูดคุยรู้เรื่อง ตลอดห้วงระยะเวลาตั้งแต่เมื่อคืนที่ถูกจับกุมจนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีพฤติการก้าวร้าวก็เมื่อคืนจับกุมในข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจรนะครับในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางศูนย์การค้า ที่ได้รับความเสียหายก็ดำเนินคดีในข้อหาทำให้เสียทรัพย์อันนี้เจตนาเขาคือเจตนาเอาทรัพย์ไป นะครับ
รบกวนสอบถามในข่าวเนี่ยก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นปัจจุบันทางด่วนแต่เมื่อวานมีคนติดตามทางโซเชียลโดยเฉพาะบรรดาทาสแมวเป็นห่วงน้องแมวตอนนี้ไปอยู่ไหนยังคืนเจ้าของอะไรเรียบร้อยอย่างครับตอนนี้
ครับ ก็ยืนยันว่าน้องแมวปลอดภัยดี นะครับอาจจะอยู่ในอาการตกใจหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่เมื่อคืนนี้ก็ทางเจ้าของก็รับกลับไปดูแลเรียบร้อยนะครับ ขับรถออกมาได้จะบอกว่าบ้าเหรอ หรือถอดป้ายได้จะวินิจฉัยว่า วิกลจริตไหม มันก็ไม่ใช่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับสภาวะทางจิต มันมีหลายระดับและในแต่ละระดับบางครั้งมันก็แสดงออกตลอดระยะเวลาหรือบางครั้งก็แสดงออกเป็นบางห่วงบางจังหวะเวลา